ดอกจานบานแล้วทอทองนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดฮอดขวัญใจคนจนที่เคยติดตนดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลายที่ยังจำได้ใต้ต้น กระโดนสัญญาอยู่ข้างกองโพลน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิม ไปสายนอนนอนเจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เราเคยสบตา สาม พัน ลำพันให้ละหัวใจคนเก่าลำพันให้ละหัวใจคนเก่าเลยมานั่งโศกเศร้าคอยเจ้าอยู่นะเดี๋ยวขึ้นฟ้าก็ว่าเบียนเป็นมนหัวใจให้มีมนต์บ่ปล่อยไปได้เฮ็ดจังได้หัวใจหัวแห้งเฮ็ดจังได้หัวใจหัวแห้งเห็นดอกจันสีแดงยามเขาจำคำคิดถึงคำเบาของเจ้าสุยามเราบอกแค่มาถึงคำเรื่องว่องหยิบดอกจานเป็นพวกมาใส่มือของอายมอบดอกไม้ในหัวใจซึ้งกันเก็บดอกจานมาใครสัญญา จักระจันเรไรร้องมา คอยน้อยกลางนาจ้องเป็นพยานคำหวานรักบริสุทธิ์แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้น ที่นี้กลางทุ่งดอกจานที่มารำพันเดียวได้ไรแฟนเจ้าดอกจานเคยบานกลางทุ่ง ไปมาในกรุงเสียแล้วละนอ กลายเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดนอ คนมอสอรอข้างกลาง นา เดี๋ยวมาทานสัญญาบอกเก่าเดี๋ยวมาทานสัญญาบอกเก่าเห็นผู้สาวเราปานไว้นั่นบ่สนมีบ่พ้นดอกความเก่าความรักย้อนความหวังกับนางบ่สั่งในใจอาย กันใจไม่ให้อายเขามองปล่อยให้ทุ่งทองมามาเป็นทุ่งแดง ถึงยามดอกจานสีแดงใจแสดงเต็มทรมาน ไปวันละหลายปีพ้นผ่านไปวันหลายปีพ้นผ่านดอกจานบ้านแล้วกันล้นคือคนหักแล้วก็ห่างบ้านกะก่อนแต่ก็แค่รอถ้าน้องเป็นทางผ่าน อันนี้รักล้นกาล สังหารได้
พิเศษสำหรับ คนเก่าๆนะคะแต่ที่นะคะขอบคุณพี่นุ่นนะคะ ไอ ขอบคุณเจ๊อ๋อ รอบลบจะเคยเป็นแฟน แฟนแฟนแค่ผู้ชายบ่เอาแผ่น คิดมันแฟนแฟนเก่าลืมเขา ลืมเรื่องเศร้าผ่านมาแค่ ลบจะเคยเสียใจ ความแล้ว สักกระโดดน้องที่ยืนเขาฟัง ไอ้มาอ๋อ บ่ได้สอ ไปหาบอลฟังลำบอกมวนไปหาบอลฟังลำบอกมวนให้มันสุขตลอดให้มันสุขตลอดไอ้พ่อแล้วพันเลยของเก่าเอ้ยก็เอ้ยผมเอาสนิทใจลืมมาดูคนก่อน สองเดี๋ยวเราเป็นไปทางนั้น ก็มาคนไม่โอเคก็จะเองจะไปทำหัวใจจะเริ่มจะมีสไตล์จะเริ่มจะมีสไตล์สิลงไอ้ถึงใจเห็นเป็นเพียงพิลีโซดาดินน้ำลายมันเมื่อยโซดาดินน้ำลายมันเมื่อยหลอกเองอยู่ในหลอกเองอยู่ในเราพ่อหูแก่ใจมาเดี๋ยวได้ได้ได้สิได้ยาวชอบจะได้ไปมันจะได้สิเศร้าแท้ คือแผ่นเป็นตะแฟนแฟนเก่า พอมีเขาก็บอกแค่ซะแล้วจิตใจ ไปให้เหมือนสุดแล้วเลิกแล้วพอแล้วแฟนเก่า เช็ดเราไม่มีทาง ไปสายไปดีเด้อพี่ไปสายไปดีเด้อพี่น้องสิเฮ็ดของน้องสิเฮ็ดของที่ทำมันให้สมใจเลิกกับไปแล้วทิ้งเป็นแฟนเก่า เพียงยิ้มเบา เบา โอเค ขอบคุณพี่รุ่งด้วยนะคะ ขอบคุณป่าเจด้วยค่ะ
เดินนิทานไว้สา คณะบอนาตอนมันเด เม็ดละเลียดคำคม ทานิยมกวีแดง มาส่งแซมกันเขาเอาให้มันจันให้มวน มวนมาจากฝ่ายกรรมราชาเจ้าออกว่ากล่าว ราชกิจทุกด้าน และนำบ่มันเฉยบ่ละเลยประชาชน ราษฎรชาวบ้าน มีทานดูแลไว้รักษาการทวนที เศรษฐกิจอุดมดี สิวิไลโชติช่วง นครกวง มุ่งเจริญ เวลา นี้ เพชรประกาศนางนองพี่มีเรื่องอยากปรึกษาเดี๋ยวนี้มีสารมาจากเมืองไก่ว่าอยากขอกำลังเพิ่มเมืองปากเซ่คนหน่อยเขาร่วมพลทหารไหมฝึกฝนฟันดาบไพศาลเขาได้ส่งมาเดี๋ยวนี้เมืองปากเซ่ขอกำลังพลจากบ้านเมืองของเขานี่ไปฝึกฝนทหารบ้านเมืองของเขาเพชรประกาศพี่คิดว่าใส่วีรชนวีรชิตพร้อมด้วยอมาตย์ทรงคุณนี่ไปว่าราชการครั้งนี้พระน้องนางได้เห็นด้วยหรือไม่ฮะ
เสด็จพี่เพคะ งานครั้งนี้ที่เสด็จพี่คิดหม่อมฉันเห็นดีด้วยทุกประการเพคะ ที่ใส่องค์ชายใหญ่วีรชนเป็นคนนำทัพไปช่วยเหลือเพื่อนบ้านเพคะเสด็จพี
พี่ก็เขียนเช่นนั้นวี่รชนนี่เป็นองค์ชายใหญ่น่าจะเป็นตาเป็นนาเป็นตาให้บ้านในเมืองของเฮา
เพคะ
ลีลากาลีเอ้ยแล้ววีรชนไปใส่กันจะบอกขึ้นเฝ้าในตอนนี้ฮะ
เออ
ถวายบังคมเพคะเสด็จปู่เสด็จย่า
นี่ นอน
ไอ้ยังไงเนี่ย
เมีย โชว์เฮ้ย
คือเอิญดูแท้อีนิดได้
กาลีน่ะก็เป็นเมียอีกคนหนึ่ง
ทุกมือทุกวันเลยเนี่ย
ว่าเป็นลีลาเป็นเมียคนเดียวนะจะมาถวายบังคมคนอื่นก็ได้นะ
นี่เห็นแก่มือหนีมือเดียวนะกาลีเอาขันสันภาพกันดูสามสี่ถวายบังคมเพคะเสด็จปู่เด็จย่า
มีแค่สองได้หนิเพคะถ้ามีหอดซี่สะพายเฮ็ดจังไดหูสิบ่หนวกบ่
ซ้ำนี่ก็แพงเอาล่ะวีรชนไปใส่กันจะมาขึ้นเฝ้ามือนี่ฮะ
เสด็จปู่เพคะเสด็จย่า ทรงอนุญาตให้เสด็จพี่วีรชนไปประพาสป่าเพคะหม่อมฉันกับกาลี ขอไปด้วยแต่บอกให้พวกหม่อมฉันไปนำเลยเพคะเสด็จปู่
เพชรประกาศ อนุญาตให้วีรชนออกไปประพาสป่าเป็นอย่างจะมาบอกเราเนี่ยฮะ
ประธานอภัยโทษเป็นการเสด็จพี่ที่หม่อมฉันให้องค์ชายใหญ่วีรชนไปประพาสป่าหม่อมเออ
เอาละเอาละเอาละเพชรประกาศทุกมือทุกยามทุกเว้นเลย การครั้งนี้มันต้องเป็นวีรชิตเท่านั้นที่จะเป็นหน้าเป็นตาให้บ้านในเมืองของเราวีรชิตพอใส่วีรชิตออกตามในครั้งนี้ลูกเก่งสวาจะไหนลูกฮะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ หากเป็นพระประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่วิราชิต พอทั้งมาทรงคุณ และคุณเบิดคุณเวทบ่คิดขัดคำสั่งเสด็จพ่อเสด็จแม่ดอกพะยะค่ะ
ถ้าเช่นนั้นพ่อสิมอบหมายให้น้องไฝและสนมโจอี้นี่ ออกไปนำทัพเตรียมเสบียงอาหารให้ลูกออกเดินทางนะ
ถวายบังคมเพคะเสด็จปู่เสด็จปู่
เดี๋ยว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 
จะสั่นได้จังไหนเพคะเอา
ไป
ไผเป็นเสด็จปู่เจ้าตอนไหนฮะ
โอ้ยม่อมฉันขอประทานอภัยโทษเพคะม่อมฉันอาจจะลืมข้าวคิดมาจากของนี่เป็นพระมเหสีขององค์ชายเหรียญอยู่ว่าเศร้านะ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเจะข้อขาด อาจคิดบ่ดีบ่ได้กับลูกชายของเฮาบ่ได้เหรอ
โอ้ยองค์เหนือหัวเพคะสิมาให้ลงไปกับมอมโจนี่เขาป้าไปน้ำทหารไปสู่รบผมศึกกันว่าถนัดดอกเพคะ
เจ้าถนัดเรื่องใดกัน
ถนัดเรียงไปหาเลนไม่ไปจังสั่น
อ๋อพวกเจ้าถนัดไปเผาทานมาเถอะ
โอ้ยเผาทานจะไหนไม่นั่นเธอนี่มันเป็นไม่มันฟื้นที่เดี๋ยวนี้พระองค์
เอาไม่แล้วไหนอีก
ไม่แบบไหนอยู่นี่
ค่อยนั่นแหม่
เสด็จพ่อ
ตกลงสิไปหรือว่าไปเนี่ยฮะ
ว่าไปเพคะ
เสด็จพ่อ ไปคือสงครามเลยแม่เพิ่นพ่อเอากันเทยไปน้ำแม่ครับเสด็จพ่อ
องค์ชายเรียกกับว่าสุภาพเอาเสียเลยอย่ามาเอิญกับเฮ้ยมันว่าสุภาพเพคะ
ให้ว่าจังไดไฟตัว
หน่วยบริการความสุขทางเพศเคลื่อนที่
เอาละเอาละถ้าเช่นนั้นพ่อสิมอบหมายให้อามาตย์ทรงพูดนี่ อารักขาวีรชิตนี่อีกสามสี่อาทิตย์ในกลับบ้านกลับเมืองของเฮาเด้อ
รับโดยเก่าพระเจ้าข้าพระองค์ หม่อมฉันนั้นจะดูแลองค์ชายวิราชิตเพียงเพียงของฉันเอง แต่ว่ามื้อนี้นะอยากได้รบกวนพระองค์กับมเหสีนะ
มีเรื่องใดบ่ต้องเกรงใจและท่านอามาตย์เอ้ย
มื้อนี้หม่อมฉัน เอาลูกชายและลูกสาวมาฝากการฝากงานเสนอพระเจ้าค่ะ
เนี่ยลูกทั้งสิบสองคนของเจ้า เอาล่ะเราสิเราไปเหตุการณ์เหตุงานในเวียงในวังขอให้ท่านไปทำการทำงานของเราในครั้งนี้ให้เป็นตาเป็นหน้าเป็นของบ้านของเมืองของเราเด้อ
เสด็จพี่เพคะหม่อมฉันขออาสาดูแลเด็กทั้งสองคนนี้นะเพคะ เด็กคนสุดขาวน่ะรู้สึกว่าสิข้อเดียวกันกับหม่อมฉันนะเพคะ
ย่าแม่เพคะพอดีพอดีเลยเพคะย่าแม่ดูแลผู้ชุดขาวแต่ว่าผู้ชายสองคนเนี่ยให้มอมฉันกับมอมน้องโจด้วยเพคะ
ไปไปไปถ้าจะสั่นพวกเจ้าไปเตรียมเสบียงอาหารออกเดินทางไปท่านมาไป
รับหน่อยก้าวเพคะ
ไม่ดีไม่ดีนะลูกชายไม่ได้ชีตอามาสมคุณ
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ผู้ชุดดำเงินนั่นมาพี่ดูดู
ไป เบิ้งสังขารเจ้าของเนี่ย
คุณมือพระเกี่ยวกับสังขารดอกเพคะเกี่ยวกับการปฏิบัติพักที่และดูแลที่ดีเพคะ
มันบ่เกี่ยว
ไหว
ไป เอาไม่ผัวเดี๋ยวตัว
หาเราหามาเป็นตัวที่พระเอกได้
ขอ อวยพร ให้แก่น้องน้อง บ้านเขาปองงานวิวาห์ เฝ้าแต่งสาวเฝ้าป่ามา พี่สิขอ ดอกทั้งห้า เอาผัวนอนดอกเคียงข้าง ใสีซอยหลอกลงแซว ตามใจเพื่อเนื้อสาให้แล้วเนื้อสองแก้วพ่อแม่นาง เฝ้าแต่งสา แล้วเฝ้าห้างเฝ้าป่าเพื่อเนื้อมาไว้ไว้ กระดังงา ลุ่นไฟ แห่งแต่หอมเดนางนอ แห่งแต่หอม เดนางเนื้อนอ
โอ้โหยี่นี่คนใจไม่ห่างไม่หมายเป็นบ่ดิ
มักแม่ห่างมักของเก่าเพิ่น
แม่อย่างมาดามเฮง เอาพ่อเงินลำเพิ่นลำแพนพักผ่อนจากพระเอกหนุ่มคุณนายกอดคุณชลินค่ะพี่น้อง
ก่อนลูก
โอ้ยนอนนอนนาพอถึงวันออกวันนองละกินน้องปอนไข่ถึงวันนอกกินน้องปอนไข่เวทนาใจพอได้แต่ต้องหน้าตามองแค่พี่น้องถุงละก็ถือไปน้ำทางเต็มมือมาหมูคนผู้เราทั้งตัวไอ้ก็ยืนละซ้อมเจ้าเบาทั้งตัวไอ้ก็ยืนละซ้อมเจ้าเบาเสียงก็ยาวแต่ถึงเขาหน้าแทมาย้ำเมื่อเช้าจับแล้วเธอถูกประเพณีไทยมมาหมู่เจ้าบ่าวย้ำเสียงนั้นประเพณีเกียรติสึกยกได้ยินดื้อ มาบาดอีแม่ นาง หมดทางหมดสิทธิ์ทุกอย่างได้เปิดหน้าต่างจงดูแสงไฟตอนคำผู้คนลามลายอยากเป็นแมงไม้ไปบินเข้าตา เธอสีครีมชุดที่มาน้องใส่อยากเป็นแมงไม้ไปบินเข้าในตา ให้มันบอกทั้งสองคนเลยนะเมื่อพิจารณาพี่ก็กลัว บาปกรรม
มาสร้างบาแต่อันเนี่ย
อวยพรสามประเทิงน้อยหน้าตาอวยพรสามประเทิงน้อยหน้าตาขอให้เป็นแม่หักไม่ทางนี้พี่น้องไม่ได้จ่อรับเงินเขาจะว่าบุญของเอามาไปได้บุญทำไมละย้อยใหญ่จงย้อนบุญทำไมละย้อยใหญ่จงย้อนขอให้พรให้เจ้าเลี้ยงเจ้าให้ดาผัว ตัดบัวจะตัดไม่ ขาดเป็นโลกประหลาดอยู่ในหัวใจเมื่อเธอยาผัวมาวันไหน อย่ายกตัวพี่ให้ขอบความสังเวย แต่งานนี้จากมันเป็นมองหาแต่พี่นิยมทุกงาน ได้ตั้งแต่ละเมอละเมอนอนฝันอีกสองสามวันให้จะพาผัว มา ป่ามานั้นเอ้ยมันใดกระซางป่ามานั้นมันใดกระซางจะเทศหลังก็ย้อนหลังใส่เบามาแต่เจ้ายังคิดถึงไหมมาแต่เจ้ายังคิดถึงไหมป่าบอกมาวันนั้นและที่ก้อยน้อง ที่สิขอ เอ้ยที่นักน้องที่ นางน้องเอ๋ย
มวนกับลำเพนแล้วมามวนกับลำเริ่มต่อจากศิลปินคนสภาพจากหมอลำเสียงวิหกศิลปินหมอลำสาวจอมมีร่อนร่อนกับสลางานก่อนลำที่มีสวาซาดหน้าคอยพบกันครับพี่น้อง
บุญกันน้อยบุญไม่มาให้ชมชื่นต้องทนคมคืนสู้กับความปราชัยเจ็บปวดรวดร้าววันใดทนไม่ไหวก็ต้องไปจะเดาจำรากันจากที่นั้นเพราะจนเงินสดน้องมองมนทนเหงา ความหลังที่ทางที่เราสงสัยบนเก่าเราไม่ได้ทำมาบังเพราะหนักกันมีสิงว่าพีเอาหนักกันมีสิงว่าพีและมีสิงชาติหน้าขอได้พบบ้านน้องน้องบ้านไม่มีผีบอกตัวคนมีน้องมองมีดีได้ ใจจะจำฟันใดความมองไม่เคยถามว่าอันไม่ได้ยังคู่กันชาตินี้นั้นชาติหน้ายังหวังความสาธุนิ่มรองชาติหน้าสุขสมที่ระอังความรักเป็นฟ้าเป็นฟ้าเหมือนดังสวรรค์วิมานใจหัวโตอยู่กับโตกระตา เป็นดอกยาดอกฟ้าเฝ้าพานในชาตินี้ไม่มีวันเบิกบานคนที่ตะบนต้นทานต้องแผ่ไพศาลให้ได้พบกันวันเป็นเพื่อนที่แทนเพื่อนที่มันเป็นเพื่อนที่แทนเพื่อนที่จะได้เป็นผู้แม่พอได้ทำมาถ้าหน้าตั้งมันมาไม่ดีได้นอนทิ้งมันให้เราเสียงอา ออกเสีย ที่น้อยยังอาอาอา ขอบคุณผมฝากจากคุณแม่นะคะ
ยาวกันต่อกับพระเอกหนุ่มตัวท็อปก๊อฟเกษมสิทธิเดช กับผลงานกลอนที่มีสวาชายอิสระกับพี่น้อง
กับแก้มตัวนี้ ที่รักไว้ที่ใจ มันก็เหมือนไฟ ร้อนเรา เดี๋ยวเดี๋ยวรักสาวสองมันไปกบเขาหญิงหนึ่งชายสองเจอบ่อยครั้ง ผิดหวังไม่อยากจะลอง มีทุกข์มากมายกายกองปวดสมองนะหัวใจลอยลอย เกิดเป็นแล้วก็มีปมด้อยเกิดเป็นแล้วก็มีปมด้อยใจร้อยพาเมฆไหลลอใจร้องเจ็บปวดรวดร้าวมาแล้วก็มียังจำหยุดคำหยุดรักพักใจจะไม่รักยิ่งใดนอกจากแม่ไทยสละทุกอย่างทุกวันที่ขึ้นเหมือนกันกับดินประดับไม่เป็นนกน้อยในกรงของใคร ความรักนั้นขึ้นทานเข้าวัดมาแล้ว หวงดังดวงแก้วแต่แล้วก็ต้องขาดไป เพราะหญิงชายผู้นั้นที่เขาข้า ใจ ทุกวันถึงไม่มีใคร เป็นนายบังคับบัญชา ไปใส่เราบ่มีไปหาไปใส่เราบ่มีไปหาใส่ของในเอิญคือเขาออกพอเราคอยมานั่งสดเราไปเมาแล้วจังเป็นนอนร้อนไปต้องอำเภอใจความรักเป็นไฟไม่อยากจะรู้สตรีนั้นคือศัตรูจะนั่งจะอยู่เป็นเสรีจากใจสมองที่มีทุกวันทุกที่ทำมา คือแม่พลิกพื้นแผ่นดินให้เป็นพื้นดินทองไม่มอง หัวใจเป็นอิสระ ชายคนนี้นะ เบื้องหลังเบื้องหน้าไม่มี จะเมาจะเอ็น ก็ยังละมองโลกแง่ดี หัวใจไม่มีราคี เหมือนกับผู้หญิงบาง คน อดทนและไม่แข็งใจไว้ อดทนและไม่แข็งใจไว้หัวใจเคยงอกคืนความสื่อในอดีตก่อนโน้นเดี๋ยวนี้พี่บอมีขอละทีฮักบ่มาเพหัวใจคนนี้ทำใจบ่ได้ นอนเลียแผลใจ ให้มันเปื่อย
ยาวกันต่อกับนางเอกสาวประจำทีมงานกับพี่น้องศิลปินนางเอกสาวเราจะหลัดฟ้าน้องแพรวธิดาเสียงวิหค
ขอบคุณกำลังใจจากแม่ลุงด้วยนะคะ น้องโดนที่กอดโดนที่กอดกันฟัง น้องกลับจากฟังลำด้วยกันสองคน ที่ตรงเรือ ที่สารา คุยกันอยู่สองคน ก็โดนเด็กก่อนนี้ แต่ว่าได้คำ บอกให้ถ้อยคำสัญญา คำต่างๆนานา จะมาขอแต่งทันที ขอแค่ได้ ขอแค่ได้ก่อนใจไปคืนนี้ ไว้วางใจพี่ เลยเสียสีลง ใจให้แค่ที่ใจสนใจอยากรู้ลง แต่อายจะไม่แต่งงานก่อนเมื่อนั้นเมื่อวันมาหาเมื่อเมียราคาเดียวกัน โอ้ใจเฮีย หัวใจเรื่อง ที่น้องกอดแล้วเดือ ให้รอไม่มาขอ แต่ เนื้อเดียวน้อง ทุกอย่างมันไม่แพ้ ก่อนนี้แล้วลุงคำว่าแต่ ที่
เอาไปยาวกันต่อกับพี่น้องขากับศิลปินสาวอีสาวนาน้องกัน
ขอเสียงคนมีแฟนมาเที่ยวหน่อย บัญชาหรือว่านรกเป็นใจ ที่ทำลงไปเพราะใจมันปรารถนา รู้ก็รู้อยู่ว่าเขา แต่ใจเรา ไม่เคยเลยสักที ชาตินี้เกิดมาเป็นแค่สองเราได้แต่เฝ้ามองเฝ้ามองแต่ความเหงา โอ้นอสวรรค์ยังไงก็เป็น เรา ร้องไห้ พวกเขานั้นมันเราใจเอาดีพวกเขานั้นมันเราใจเอาดีเกิดมาท้อในชาตินี้ไปหาดีอยู่ใส่ไอ้จังได้ละมาพบมาเจอยับหัวเพื่อละคอยเจอกับน้องมันผิดมองละผิดอยู่ต่ำซาบอกได้อายละก็ได้แค่ เกิดมาชาตินี้รู้ดีว่าเป็นเวรเป็นกรรม ผิดศีลธรรม แต่จะทำให้ได้ ก็รักไปแล้วแม้ว่าเป็นผัวใคร อยากบอกในใจ ว่าน้องกับอาย นี่คือชีวิตฮักเขาได้ สองเขานี่ก็ฮู้กันน้องพี่สองเขานี่ก็ฮู้กันน้องพี่อายก็มีเมียเจ้าสอนบอนน้องก็มีผัวนอนอยู่สอนแต่บ่นั้นฮักกัน โอเคเนาะละฮู้กันเด้อโอเคเนาะละฮู้กันเด้อบัดยามผัวเพลอไปมาบอกบัดยามผัวเพลอไปมา บอก